สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Manga World กันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะครับเรามาอยู่กับเรื่องราวของวันพีซกันอีกเช่นเคยโดยเรื่องราวในวันนี้เนี่ยเราจะพูดถึงเรื่องราวของโอเด้งนะครับผมมันมาอยู่อะไรในปัจจุบันกันแน่นะครับมันมาโผล่ได้ยังไงกันมีคนไปสังเกตสิ่งที่เรียกได้ว่าโคตรจะสำคัญมาเลยนะครับซึ่งให้เราพูดจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้สำคัญกับปัจจุบันมากอะแต่มันเรียกได้ว่าเป็น Easter egg ก็ได้นะครับผมมั่นใจเลยว่าสิ่งที่ผมกำลังจะพูดต่อไปนี้ไม่ใช่ความบังเอิญอย่างแน่นอนและเราได้พบเลยครับผู้ที่สืบสานวิชาโอเด้งนิโทริวนั่นเองครับผมหรือว่าวิชาดาบคู่โอเด้งครับมีคนใช้ดาบคู่เหมือนโอเด้งอย่างนั้นหรอแล้วมันเป็นใครกันนะครับผมแถมนอกจากใช้ดาบคู่เหมือนโอเด้งแล้วเนี่ยไม่ใช่แค่ใช้ดาบคู่นะครับวิชาท่าทางต่างๆเนี่ยนะครับผมเรียกได้ว่าลอกโอเด้งกันมาเลยทีเดียวและขอบอกไว้เลยว่าเฮ้ยมันจะใช่ยามาโตะหรือเปล่าวะไม่ใช่นะครับยามาโตะแม่งไม่ได้ใช้ดาบตั้งแต่แรกอยู่แล้วยามาโตะใช้กระบองไปเลยนะครับผมคือเรียกได้ว่าไม่เข้าพวกกับตรงนี้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นนะครับผมถ้าเราลองมาย้อนดูกันเนี่ยเออมีใครใช้ดาบบ้างนะในตอนอื่นๆเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ชัดเจนเท่าตอน เก้าร้อยแปดสิบเจ็ด นี้นะครับซึ่งบอกกันเลยว่าตอนนี้มันชัดมากๆจริงๆเลยโดยหลายๆคนนะครับผมหากสังเกตในฉากนี้นะครับที่ไคโดเนี่ยนะครับผมได้ถูกเหล่าก้าวปอกดาบแดงล้อมเอาไว้นะครับเราจะได้เห็นท่าทางลักษณะการจับดาบการต่อสู้ของตัวละครก้าวปอกดาบแดงทุกตัวเลยเรียกได้ว่าเห็นกันชัดมากๆนะครับและมันมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่เด่นกว่าใครเพื่อนเลยนะครับผมพูดไปก็คงจะไม่ต้องเดาอะไรกันมากนะครับเพราะมันเด่นจริงๆเลยนะครับผมนั่นก็คือตัวของคินเนมอนนั่นเองครับแต่ละคนเนี่ยจับดาบท่าเรียกได้ว่าธรรมดาเกือบจะหมดเลยนะครับมีคินเนมอนเนี่ยถือดาบคู่อยู่คนเดียวและแน่นอนนะครับท่านี้เนี่ยเออหากเราลองไปเทียบดูกับโอเด้งนะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะครับก๊อปมากัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแต่นอกจากนี้นะครับผมในตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่จบแค่นี้นะมีมาต่ออีกนะครับผมเรียกได้ว่ามากันแบบจัดเต็มมากๆเลยนะเป็นการเปิดเผยให้ดูเลยว่าผู้สานต่อวิชาดาบโอเด้งนิโทริวเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นคินเนมอนอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะอีกฉากหนึ่งเนี่ยก็ได้มีการนำไปเทียบกับท่าของโอเด้งเหมือนกันคือเหมือนกันเป๊ะๆเลยโดยช่องเนี้ยนะครับผมจะอยู่ด้านซ้ายของช่องใหญ่ที่มันปรากฏออกมาในหน้านี้นะครับมันเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรสองหน้าติดอะเป็นหน้าติดกันนะครับไอเนี่ยไอหน้าคินเนมอนน่ะอยู่ด้านขวาอันแรกถูกไหมที่เป็นล้อมไคโดแล้วจากนั้นเนี่ยนะครับผมด้านซ้ายเนี่ยติดกันเลยก็เป็นคินเนมอนถือดาบคู่ท่าเดียวกับโอเด้งอีกครั้งหนึ่งนะครับคือเรียกได้ว่าเหมือนกันเป๊ะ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 นะครับก๊อปกันมา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ว่าได้นะครับผมเท่ากับว่าในตอนนี้เราได้เจอแล้วนะครับว่าใครเนี่ยนะครับผมเป็นผู้สืบทอดวิชาดาบของโอเด้งเรียกได้ว่านี่น่าจะเป็น Easter egg ที่อาจารย์โอดะนะครับผมได้ฝากเข้ามาให้แบบเออมีแฟนๆไปสังเกตนะครับว่าโอ้โหมันเหมือนกันอะไรขนาดนี้ครับเรียกได้ว่าโคตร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 เหมือนกันเลยและนี่นะครับผมก็คือเรื่องราวทั้งหมดของวันนี้แล้วนะครับและเราขอให้เครดิตกับคนที่นำเรื่องราวนี้มาโพสต์นะครับผมนั่นก็คือกรูโป้ ลอสมูกิวาระนะครับผมก็น่าจะเป็นคนที่รักวันพีซเหมือนกับพวกเรานั่นแหละครับยังไงก็ขอขอบคุณนะครับผมวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนยังไงก็อย่าลืมกดปุ่มไลค์กด subscribe ให้เราเช่นเคยบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับผม